โฉมแม่บ้านของเบสนะคะ ให้สวยเปล่งปลั่งนะคะ ยัง ไม่พี่ฟ้าลืมตา สวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่เบสนะคะ จะมาแปลงโฉมแม่บ้านของเบสนะคะ ให้สวยเปล่งปลั่งนะคะพร้อมที่จะออกไปเดทกับผู้ชายนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะพี่ฟ้าเขามาบอกว่าเบสพี่ขอแบบเลิกงานเร็วได้ไหมเพราะว่าจะไปเดทกับผู้ชายว่าสั้นเบสก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวเบสแต่งหน้าให้เดี๋ยวเบสแต่งตัวให้เออแต่พี่ฟ้าบอกว่าโอเคโอเคพร้อมแล้วเรียกเลยเดี๋ยวเราจะเรียกพี่ฟ้าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งพี่ฟ้าเลยคือพี่ฟ้าไม่เคยแต่งหน้า ไม่เคยแต่งตัวไม่เคยทำผมไม่เคยอะไรเลยท่านผู้ชม และดิฉันก็ไม่เคยแต่งให้ใครเหมือนกัน นี่คือแต่งให้ตัวเองก็จะได้ประมาณนี้ แต่ไม่เคยแต่งให้คนอื่นค่ะเดี๋ยวเราจะโทรตามพี่ฟ้าก่อนตอนนี้โอ๊ตปักโทรหน่อย ให้พี่ฟ้าได้ไปเดทกับผู้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าสรุปตกผู้ได้เปล่า
รอ พี่ฟ้า มาเร็วอยู่ชั้นสองบ้านเบสนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ฉีดแอลกอฮอล์พร้อมเอามาคือของใหม่ด้วยนะ
แกะกล่องจ้ะ
ทุกอย่างก็คือซื้อให้คุณแม่บ้านใหม่นะคะ คือเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบว่าเออจะใช้ร่วมกันได้ไหมยังไงก็เลยแบบไปซื้อเซตมาใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ้าอยากให้ถ่ายดูก็เข้านะโน้นเนาะนะคะ
ใช่
ปีนี้เข้าได้นะคะเครื่องสำอางยังไม่มีนะคะ ฟ้า
เธอจะไปเดทกับผู้ชาย
ไม่จร
นี่คือจะไปเด็กิผู้ชายเหรอ่ะ
ง ไม่จริง
ทำไมกูต้องตื่นเต้นด้วยโอ๊ต
พี่ฟ้ารู้ป่ะเนี่ยหน้าแรกเลยนะหน้าแรกของเบสเลยนะ
เอาให้สวยเหมือนคนแต่งนะคะ
พร้อมนะคะ
เอาแล้วนะเอา
จะพยายามไม่เอามือไปแตะหน้าพี่เยอะ เอาแบบว่า เอาแป้งใช่อุ้ยมันคนละเบอร์อ่ะพี่ฟ้า
ไว้มันลงบางๆได้เดี๋ยวตบด้วยแป้ง
มันคนละเบอร์อ่ะโอ๊ตเดี๋ยวก่อนนะ ใช้มือดีกว่า
ได้อยู่
ใช้มือดีกว่า สบายหน้าปะ
อืม
หลับไปเลยนะคะ
ตื่นมาเดี๋ยวสวยเสร็จเลย
จริง
นี
นี่พี่ฟ้าเอียง่เอียงเอียง เป็นไง
เห็น
เห็นปะนี่คือเราลองรองพื้นแล้วนะคะทุกคน พี่ฟ้ามันดีเว้ย มันปังอยู่นะรองพื้นอะตอนแรกนึกว่าแบบคนละเฉดเฉดหน้า
จริงเนียน
คนละผิวกับหน้า
แต่พูดยี่ห้อไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ต้องเข้าก่อนเอ้ย
จริง
เราก็ชงเก่งเหมือนกันนะ จริงๆอะ รู้แล้วว่าถ้าไม่เป็นยูทูบเบอร์กูเป็นอะไร
เป็นบอก beauty blogger
เป็นช่างแต่งหน้า ได้อยู่
มันเลิศอยู่บนนี้
แมนมันงามอยู่ ได้อยู่ได้นี่ รู้ว่าได้
นั่นติล่ะ เอางามๆได้กูว่าสิได้มา
มักอยู่แล้ว
เนาะ
บ่มักก็คงบ่ไปวันนี้ เห็นบ่
วาย
เขาต้องมากบ่งั้นเขาบ่เออไป
อืม
ระวังพังนะ
หลับดีนะ พี่ฟ้าลืมตา
ฮะลืมไปเหรอ
ลืมตาเลย
ลืมเลย อ๋อพี่ฟ้าเขาเป็นคนแบบตาชั้นเดียวพี่ฟ้าหันมาหัน
โอเคนะ
เขาเป็นคนแบบ ตาลึกไงเขาเรียกว่าอะไร ตาชั้นเดียวอ่ะ
เออตาฉันเดียวเลย ข้างนั้นยังไม่เขียนด้วย
ยัง หุย
ได้สวย
มันได้เฉยเลยพี่ฟ้าจริงจัง
พี่โกงจริง
ไม่พี่ฟ้าลืมตา มองมองล่างมองล่าง ไม่ลืมตาแต่มองล่างได้ปะเอาแต่ตามองข้างล่างเอ
เออ
อจังสันแหละเอามองมองมองล่าง
น้ำตาแตกระเบียด
เบิงเบิงเบิงล่างเบิงล่าง
พี่ฟ้านั้นเลือกแล้ว
เดี๋ยวกัน
ทีนี้มองมองบนมองบนมองข้างเทิงข้างเทิงข้างเทิง เออเบิงข้างเทิง เห็นไหมมีจมูกแล้วมัน มีดังแล้ว หนูก็ไม่เคยใช้หมอแล้วดังอะ ใช้เครื่องสำอางค่ะ ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยใช้หมอเสริมดังค่ะ ใช้เครื่องสำอางเท่านั้น มันไม่ได้ได้อยู่อะมันแบบมันได้เลยพี่ฟ้าจริงๆนะเนี่ย
ก็
พี่ฟ้ามันปังอ่ะพอเฉดแล้วว่า ปังแท้ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว มาเดียวมา สวย สวย
สวยหรือยัง
สวย
เฮ้ยจับผมหน่อยจับผมหน่อย
สวยยังโอ๊ต
เธอปังนะ
ชุดน่ารักอ่ะ ชุดเบสนะเนี่ยทุกคน
เบสลงทุนมากเลยนะคะทุกคน
เอาไปเลยชุดนี้ให้ นี่ได้ปะ
ลองลอง
ของใหม่ไปเลยค่ะ อุ๊ย เบสมีอะไรแบบนี้เยอะเนาะ มีพร้อมอ่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ฟ้าลงไปโชว์ตัวกับแม่กับยายกับพี่ตรงๆนะคะ ปิดแอร์ไป ภารกิจ
คุณหนู
เดินมาสิ
แปลงชม
เราต้องเราต้องมีของด้วย
เออ
โอ้
รองเท้าแป๊บนึงหารองเท้าก่อน
ลงทุนมาก พี่ใส่อันนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เออโอ้ใส่ธรรมดาก็ได้ไหมพี่ว่า
สวมไปเลย เออใส่ไปเลย เฮ้ยใส่ได้ให้จริงๆอ่ะได้รองเท้าแล้วหนึ่ง
โอ้ยใส่ได้
แล้วก็แล้วแล้วให้เสื้อด้วย
ดีใจอ่ะ ด้วยดีใจ
ให้จริง ยกเว้นกระเป๋า ตื้อตื้อตื้อแล้วก็โพสหนึ่งที
โอเค
ง่ายๆเดินแบบแล้วเดินกลับมาแล้วสวย
โอเค
แอนชิลีอ่ะแอนชิลีอ่ะ
หยุด
โพส
So crazy right now. Most incredibly,
โอเคไหม
โอเคพี่ต้องมาเร็ว แม่ยายดูนี่สิ มาเข้าไปเลยไม่ต้องถอดรองเท้า
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องถอดไม่ถอดเดี๋ยวมันไม่ครบชุด
อ๋อ โอเค
ไม่สวยไม่สวย ยายพี่ฟ้าร้องเพลง ร้องเพลงให้ยายกับแม่ฟังแล้วถ้าแล้วถ้าได้ทิปเนี่ยปกติเนี่ยนักร้องเวลาเขาได้ทิปอะเขาจะมาแบ่งให้ช่างแต่งหน้า
ได้ค่ะได้
เอา
สามสี่สวัสดีค่ะ
ความมืดที่ว่าน่ากลัวก็ไม่เท่าใจเธอที่มันมืดบอดลงไม่ต้องถามหรอกความซื่อตรงไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไปสำหรับฉันนั้นสำคัญเสมอ
พี่ฟ้าจะมาให้มันถอด
เมื่อยืนหนึ่งโนราไม่เคยมีรักยืนหนึ่งโนราไม่เคยได้ปล่อยให้เขาควักตาฉันไปเหมือนเธอควักใจฉันไปย่ำยี ทำเหมือนของตายที่มันยังมีลมหายใจ ตาบอดเพราะรักเธอเหมือนเผาในนางสิบสอง รักเรามาลายกลายเป็นละอองพลิบปลิวสลายไป เหมือนเธอเมื่อเจอคนใหม่ แค่เป็นสมรสคงหมดความหมายจนเธอเพียงสมรังปักใจกับเขา ไปแล้ว เมื่อยืนหนึ่งโนราไม่เคยมีรักยืนหนึ่งโนราไม่เคยได้ปล่อยให้เขาควักตาฉันไปเหมือนเธอควักใจฉันไปย่ำยี พี่หาเธอตามรักมาไหม ที่ทำให้เธอเป็นไปแบบนี้ ตาบอดเพราะรักเธอเหมือนเผาในนางสิบสอง กลายเป็นละอองปลิดปลิวสลาย ตารักพระสิทธิ์มากเลย เมื่อเธอเมื่อเจอคนใหม่ แค่เพียงสมรสคงหมดความหมายจนเธอเพียงสมรังปักใจกับเขา ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
อะไรนะขอห้าเพลง
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน
เต้นด้วยกันดิ
ออกมามวนหน้าเว ที
เต้นแบบเต้นแบบแดนเซอร์ไง
โยนทิ้งความทุกความโศกออกมาอย่ามาโยกเอาความโศกทิ้งไป คือเด้งใส่หมอลำ
เดียงเดอเดียงดาเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดา
งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงเวียนจะตกกราบพระเปียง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 บ่เคยเกี่ยงจ้า เถื่อแกงสาวสุดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อมันเพิ่นเปิดพันเบื่อ ย้อนขี้ฝนไงงอเอ้าไง งองงองงองง
เหนื่อยมากเลยอะไม่เห็นหน้ารางวัลกับเขาเลย
เงาเงาเงาสำหรับเงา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 ชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม เริ่มเริ่มเริ่มบางที่มันตึม ยังคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงอย่างก็สนหัวเพื่อน เป็นหน้าเวทีบอยสั่งความวุ่นวาย หัวใจมัน
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
เยอะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อ้าว อ้าว
ซื้อของโรงเรียนคอยซื้อไว้ได้เห็น แต่ว่าพวกอยู่อีปีอีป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 ีเจ้าลายปูเด็กอีปีอีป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 ีเกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอที่ข้าจะตายย้อนว่าปูนี่ปี ซื้อของโรงเรียนคอยซื้อไว้ได้เห็น แต่ว่าซื้อเล่นมูเอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ยอนโตดำคิมี